Darkman pen now love ก็เคยนั่งบังเห็นคนเสียใจเหตุใดต้องเจ็บต้องห้องต้องให้กนาดนานกับความหากก็เคยเฝ้าคอยความหักที่มันน่าทำไม่เห่าต้องเสียน้ำตาอย่ยังกาหคว่าแต่บอกเคยก็เคยทำทำคนที่เขาเจ็บ น้องคุณยิงที่แต่งตรงงามนางโตนั้นเราออกไปใส่ละะเอกไปด้วยไหเราออกไปใส่แตงพูดที่นอืมเข้าใจเด้อฮัลโหลแล้วที่ใส่แพรนนมาห่อทานแล้วแต่เป็นอย่างคือเ่เห็นแพรเลย บ่าแนวมีอย่างบ้องเป็นอย่างแพ้คือว่าแนลนั้น,น,นแพ้เป็นอย่าง,<อ>งเที่ยงให้นนท์หมดได้เป็นอย่างคอยลึกแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดเหมือนนนทนขอโทษนนท์ควบิคดวนอีลีแพ้ก็น่าจะหู ่อยค่อยท่าแบบนั้นบอกอจริงดิมีคนลมนำคนลมนำเราวันแพร่ผมยี่ห้อดอกค่อยว่ยาเขาควบเป็นมูกันดีกว่าแบนๆกันได้หืมแพร่มันหักนนท์เราอ่ะคือว่าแบบนี้นนท์ค่อยหักเจ้าตลอดเจ้าก็หืมแต่หักเรามาเจอแบบนี้ตลอดนะค่อยเมื่อยได้ เวลาจะมาเจอกันแทบจะบ่มีแถมเวลาสําคัญเพิ่อนก็นเป็นแบบนี้ตลอดอีกเจ้าชายเขาเฮ็ดจังไห๋ให้ยคอยยิ้มตลอดทั้งทั้ง,งที่น้าตาคอยมันไหลสิบะ่ะบ้วะนนคอยโคตรเมื่อยเลยแค่ฟังนนเด้อสิ่งที่นนเฮ็ดไป น,นอยากตั้งใจเหตุเวียกเพื่อสร้างความมั่นคงเพื่อเมื่อหนึ่งเขาสองคนที่มีอนาคตที่ดีอนาคตที่ดีวะ่ะอนาคตที่มีแต่เจ้าคนเดียวที่บอกเจ้าบู้คึกเนว่ะเราค่อยกัอยากมีตัวตนแล้วก็อยากสร้างอนาคตเป็นน้ำกันโมเมนต์มีแต่เจ้าพ่อมี่ผู้เดียวแล้วมันเอิ้นชีวิตคููมันแตอนุ ความาที่ลินดาอย่า้าไปไอมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อยเปนอย่างอีกไอต้องฟาดไบเฮียน,นี่นะต้องสวยนะนี่เออนะแป๊บเดียวนึง มีอย่างว่ามะมึงดุ๊กน้องคิดว่าถ้าสมมติผู้หญิงเครียดย้อนเฮาบ่มีเวลาให้หรือบ่มีเวลาลมนำผู้หญิงเขาอยากให้งงอแบบไหนอ๋อไอไปเห็นอย่างพิทกับม่แพ้มเมาหวะ่ะบบเกี่ยวกับไอแพ้ตัวดอกไออยางกงูเสือ้อปากแข็งแบบนี้บ่บอกดอกเตยมเฮียนดีกว่าเดี๋ยวบอกความจริงมา พิดกันอีกแล้วองเนบอสันไปได้นี่อืมเมื่อวานนี้มีเรื่องเข้าใจพิดกันน้อยนึงเพราะดีว่าไอ้ค้าเรียกด่วนก็เลยบบได้ไปหาแพ้แล้วเมื่อวานนี้กับวันเกิดแพ้เอา้าเมื่อวานนี้วันเกิดไอ้แพ้ว่ะอืมแล้พวกไปหาเราได้เนีย่ยไหรไอ้ฮุ้งุงมันสําคัญในเรื่อง<ย>แบบนี้นะ่ะไอ้ฮุ้งวิธีให้ไอ้แพ้เข้าใจและให้อภัยไอ้ ก็ได้อยากมาฟังคนซ้ำเติมเข้าใจโอ้ oh my gosh งานได้หินแล้วไอ้เฮ็ดพิทไปนั้นนะน้องว่ามีวิธีเดี๋ยวแล้วแหละว,วิธีไหนบอกมาแต่พูดงาไอ้ซเฮ็ดได้บบไดไอ้น,อนนทอ์นั่นนะ่นะใชดได้ทุกอย่างอยู่ล่ะน้องว่าไอ้นอนท์ต้องไปขอไอ้แพรแต่งงานแล้วแหละเพื่อที่เราจะได้ก็ต้องคิดหลายแต่งงานน้องกับว่าไป ไอศิลแต่งได้แล้วไ้เวียกับ,บไกลไลน์โปรเจกต์ยังข้างเต็มเลยโอ้ยโอ๊ยบู้งบุ้น้องบอกได้ซ้ำนี่แหละไปอุ่เพียนกันเด้อ<ม>เดี๋ยวพูซื้อหน้าตาหมูสิท่าโดนเดือยเดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้แนวไผ่าาว่าเนาะเอ้อเพยบ่ามักแว่นวงนี้วะคือว่าเห็นเบิองโดนแล้วเดี๋ยวน้องเสียบไม้เบิอง ก็เคยเห็นเมนม่งเด็งามปนิจเทือ่อเมนเมนน้องกะว่าเวนหุงนี้งามได้เอืเพยหลองสุปเซมือเบิร์ดูหันพอดีว่ามื่อนี้หันนะเอื้อเพนเราบดหันได้เข้ามาหาเหนเลยสีทายโฮมให้เราเบิร์นโอ้ยเอเพยโบเมบนโบเลเซนิ้วนั้นหลงเซนิวน้วนางเบิรงเบิรงนมันนี้เดี๋ยวน้องสีใสยให้ เปเลดยดเฮนโบว่าแล้วมันต้องงามเหมาะกับไอ้แพรที่สุดเลยยินดีนํำเด้อยินดีอัะอุ๊ยไอ้อนุนสุขสันมันเกิดย้อนหลังแพรว่าเจเด้วนนต้องขอโทษเรื่องเมื่อวานนี้ที่นนไปตามนัดไว้ผพทัน มื่อนี้สิ่งที่นอนอยากเหตุเป็นสิ่งทําอิดคือการมาหาแพเด้อแล้วมื่อนี้มูมีเวียวกว่ะเป็นอย่างคือมาหาแพรได้มีแต่นนคิดว่าความรู้สึกของแพรสําคัญหลายกว่านนขอโทษเด์กับเรื่องที่ผ่านมานอนอาจจะบ่ได้มีเวลาให้แพร แต่มันกับเรได้หมายความว่านนจะหักแพ้หน่อยลงในแต่ละมือแพ้หู้บอนนมีความสุขทุกครั้งเวลาที่ได้อยู่กับแพ้ได้เห็นหอยยิ้มของแพ้แล้วนนก็นอยากมีแพ้เป็นผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างนนแพ้พอสิ่ให้โอกาสนนได้บอ งานคำนวเนาะแเล,แเล,แเลแว่ามันหักแพลเ้ย แพ้แพ้มันว่าอย่างกาบแพ้เป็นเอียงนี่อืมว่ได้เป็นอย่างขอบใจโดยนนขอบใจเรื่องเนี่ยขอบใจเรื่องที่นนขอเพจแต่งงานอือสิขอบใจให้ยังมันเป็นความตั้งใจของนอนอยู่ละ แล้วนนทนบอกพอนนนแล้วเ่ะยังเธอคิดว่ากลับบ้านไปแล้วจึงสิบอกเฮ็ดยังบุปรึกษาเพลินไม่สิดี่ะอืมบุปเป็นยังหนอกปกตินน้กับบค่อยสนใจอยูอย่แล้วและอีกอย่างหนึง่งจึงใดนอนอกับแพ้เขาก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี เป็นอย่างน้นเพื่อนหน้าเคียดแท้เลขขาดตุกโทมามีสายด่วนจากลูกค้าตามประเทศแล้วท่านประธานกับสิเค้ามนน้นนนต้องเข้าของคการด้วยเวลาพักเที่ยงนี่ใดแพ้กับฮู้เวียกของนอนที่มีเวลาพักพ่อนอยู่ใส่นนขอตัวไปซุมกันเด้อแล้วเวียตดนนติดต่อ พอหอนุนแพ้ว่าอย่างไรแพ้ว่าเขาพอซํานี้ซะแพ้บ่ไหวแล้วแพ้ปไปอย่างไรอีกแพ้อดมาด,ดุอะไรนุนแพ้บอหูว่าจะต้องเจอกับสภา,ภาพแบบนี้ไปดนทำไนคือตอนนี้คือแบบบ่ไหวแล้วแพ้ขออยู่คนเดียวจะดีก่อน แค่ใจเย็นๆมีอย่างเขาคอยล้มกันน้นขอไปประสมก่อนแพราะปว่านนี้นนยังสิไปอีกวะเป็นอย่างคือเป็นคนยังสินนแค่เหตุเรี่องของน้นหลายเปนบอโอเคแพรก็สิ่อยให้นนเห็นเวี่ของน้งน็มทีทีเขาเป็นมูกน่กับสนนนแพ้คือว่านวนี่ พ่อกำลังจะแต่งงานกันเลยแต่งงานปะแพรว่านนท์แต่งงานกับเบี้ยอไหรก็แต่งกับแพที่บอกแพเป็นแฟนนนท์ได้วันนี้แมนเมียน้อยการอยู่แบบลาบเลีบี่แบบนี้นะแพบม่ต้องการหรอกจะเลือกหัวข้อที่พานมา

เขานั้นคือทุกอย่างและเขาได้เดินห่วงทางส่วนตัวคอยเป็นเพียงทางผ่านใบแดงเจ้าเลื่มคอยง่ายได้ทุกอย่างเจ้าคงบ่เสียได้มาให้คงหวังกันเฮ็ดยังขันเจ้าสิเฮ็ดกันปานานั้น b o s นุนอ้าไปขัดลูกลูกค้าทิดติดต่อมา เรื่องชสมอ่ะออออคือว่าออบ่มีการปรชสม,มอีหยัาง,งนั้นคอยเองที่บอกในขราบตุกว่าแบบน,นั้นจะเหตุแบบนี้เพื่อ,อังถ้าบ่เหตุแบบนี้เจ้าสิมาะช่มแล้วจะมีเวียดด่วนอย่งแล้วคอยร้มกันอยู่ในห้องปรชสมสรุปเจ้ามีเวียดด่วนอย่าง่อยจะได้ออกไปเวียดนอก เวียกนอกเวียกสำคัญนออันไปขาเหตุดะมันสำคัญหลายน่ะข่อยเบิ่งผลงานของเจ้าที่ผ่านมาเจ้ายัางมีขอบกพองอยู่หลายอย่างห้องการกะบบอย่างมา้ามากับมาซ่าเป็นยังจะต้องเหตุแบบนี้เขาแบ่งเวียกแบ่งนาทีให้กับทีมงานเขาแล้วเฮาจำเป็นต้องมานั่งเฝ้าอยู่ห้องการ เอาเวลาไปเห็นอื่นๆสิบมีประโยชน์ไหา่กว่าแล้วเวียยมันสิหู้แนวไหนว่ามันเห็นถือพอพนักงานของหูหน้นาเวียงหูหน้นาทีของเขาอยู่แล้วว่าจำเป็นต้องมันนั่งสั่ง,ขงเขาหรอถ้าเจ้าคิดว่าเขาโบกเกง่งโบมีความสามารถแล้วจิจ้างเขามาเห้อวิธีการให้เปียกแบบเดิมๆม,มันไสโบได้ ให้เขาได้ใช้วิธีของเขาเนี่ยลองเทื่อเขาอาจจะเป็นเสือที่ต้องการพื้นที่และจังหวะในการลาซีนดีกว่าเป็นหมามานาัาาง่งเฝ้าถาคำซ้งหัวโบราณแบบเจ้ามันมุดยูคไปละหัวโบราณแบบกูดีตัวเทียนเห้มึงสะดวกสบายมาหอนทุกมือนี่นะอย่าคิดว่าโครงการมันออกมาดีย้อนเขาเองหรือย้อนเจ้าเป็นคนให้พื้นที่เขาคิด ถ้าค่อยเว้ยคนไปติดตามเจ้านะ่ะเวียงมันจสออกมาดีป่ะนี่ป่ะเจ้าเอาอย่างมาวอาตกใจไหมบ่ะที่ผ่านมาพอไหวใจเจ้าคิดว่าเจ้าสซืิงบริษัทแห่งนี้ได้แต่เจ้ายังมีจุดบิกพองหลายๆอยา่างประสมะเธอแล้วเจ้าก็ยังมาทราบมาเมื่อน,นี่เจ้าก็ยังไปวุ่นวายแต่เรื่องผู้หญิงนั่นอีก แบบนี้นี่บ่ะเจ้าีิเป็นผู้นำที่ดีคอยอธิบายไปมันกำลังมีความหมายอย่างเดียคอยสียุติการเฮ็ดเวียกของประธานของเจ้านะับตั้งแต่เมื่อนี้ไปก็ดีถ้านจะคิดว่าดีละก็เเหดไปโลดเจ้าบ่เคยถามคอยบ่แคร์ครก็สืงคอยอยู่ละ มืออื่นเจ้าต้องไปอยู่สําเหนือไปที่ตามขวดเวียอยู่หันพร้อมกับไปแก้ไขปัญหาของประชาชนให้มันดีขึ้นเป็นยางต้องเป็นคอยเจ้าลายเขาออกแล้วตัวคือม่ให้คนอื่นไปแทนถ้าเจ้าไปเบิ่งปัญหาด้วยตัวเองเจ้าสิแก้ไขปัญหานั้นได้จังไดพิสูจน์ตัวเองเบิ่ง ว่าเจ้าที่เข้าใจการเป็นผู้นำที่แท้จริงได้บอจะคิดดีแล้วมันบอที่ว่าแบบนี้ออกมาค่อยคิดมาดีแล้วมันดีสำหรับตัวเจ้าแล้วเมือ่อใดที่เจ้าพ่อมเจ้าจึงกลับมาทวงสิ่งที่เป็นของเจ้าคือ แค่เป็นแฟนนนได<ส>ว่า<ส>ได้แมนเมียน้อยกันกอยู่แบบรับล,ลีบลี่แบบนี้นะแค่บอต้องการหรอนนมนานัาไมมาัไป,ไปกกบวนนีี้ทท่ ทํามคนที่เขาเจ็บว่าเหตุใดถึงต้องมานั่งเสียน้ำตาแล้วยังคอยคิดถึงคนที่เขานั้นบอกกลับมาและแล้วคอยนั้นก็ได้เข้าใจว่าหากที่มันกำลังเสียไปเจ็บเท่าใด ูกแล้วความเสียใจที่มันบอกเคยหูเสกมันเจ็บเลิกขนานนี้ลมหายใจเหมือนมันจะขาดหายไปเหมือนมันจะตายตายไปกับวันนี้ กับความรักที่มันต้องจาก